บัว เอาเป็นแต่กินกับป่นแซ่บแต่นี่บัวอ่อน บัวแดงอ่อน
รับอยู่ได้กับ
บัวแดง กินกับป่นกบ มะเคราะห์ รุ่นสิเบิด10 บาท อ๋อ เอาทั่วเจ้าของบ่
แม่น ตัวมันเสียนั่นแล้วแม่ตัวมันสิใกล้สิเบิดแล้ว ตัวมันสิไหว
ได้เต็มกระตาแล้วพี่น้องได้หมูได้ไก่ ได้ผัก ผักกระเฉดผักกระเฉด
คือ28ว่ามันออกน้ำเด็กแง่แท้ๆพะนะ28 82ไปออก67 67
แม่ค้าก็ไปซื้อคือกัน
แม่ค้าก็ไปซื้อสินตัวละ10
แม่ค้าก็ปล่อยร้านทิมไปซื้อของคือกัน ไปย่างตลาดพี่น้อง ตลาดแลง ตลาดแลงวัน มื้อนี้วันเสาร์
25 บาทซื้อใส่เลยค่ะนี่ซื้อแล้วใส่เลยค่ะ25 บาทนี่ค่ะ
โอ้กะย้อนเพิ่นบ่เห็นอยู่ทางพุ่นเนาะ
ย่างนะ
ไปได้เพิ่นมา
มาโฆษณาทุ่มนี่
เบิ่งผ้าถือโอ้ ถือเนาะผ้าถุง25 บาทพี่น้อง
ซื้อเราใส่เลยนี่ยัง
ผ้าถุง25 บาทสวยๆกางเกงตัวละ10
ตัวละ10 เขาเอิ้นหยังของมือบ็อกเซอร์ผู้ชายบ่ได้
บ็อกเซอร์จ้ะ พระเจ้ามาแต่ใส่ก็ถือแท้
เขาเจ้าสั่งอยู่นำ TikTok
โอ้ สั่งนำ TikTok ติ โอ้ยบัว เอาเป็นแต่กินกับป่นแซ่บแต่นี่ บ่เห็นโดนเลยนี่
ขอท่าก็
ฮะ
น้ำก็ปลาม่วง
เนาะ แซ่บเลย
อยากปลูกเนาะ
ปลูกเอาเองบ่
แม่นครับผม
อ๋อ นี่ล่ะคันกินในแม่น้ำธรรมชาติมันอยากมีอันนั้นจักหน่อยมันบ่ค่อยดีปานใด จักยาจัก จ้ะ อันนี้บัว บัวอ่อน บัวแดงอ่อน
รับอยู่ได้กับรับอยู่กับปลากระป๋องเลย ติดปลาไปจ้างมี แต่ว่าสั่งบอกเนาะ
ค่าจะขาย
จ้า จังว่าพิจารณาอยู่นี่ล่ะ เบิ่งกันจ้ะ อันละ
มาล่างในนี้ฝ่ายข้าไปเอาอยู่ห้วยย่าง
ไปกินอยู่น้ำห้วยเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นปลูกเอาเด็กๆ มันบ่มีแล้วเด้อ
เอาได้เศร้าขึ้นมาแดงจึงๆ ก็ไปเอาอยู่บ้านหนองฟ้าแม่ผู้รู้
แม่น ป่นเนาะยายเป๋เนาะ
เออ กินกับป่น
ป่นกบเข้ากันดีดีเด้
คอยพร้อมเด้
จ้ะ ยำง่ายพร้อม บัวแดง กินกับป่นกบ
บ่เห็นโดนแล้วเด้
บ่เห็นโดนแล้ว แซ่บเลย สิเบิ่งปลาทั้งหุ่นน้ำเนี่ยอันนี้เด้ออันหนึง สิเบิ่ง จ้ะสิมาเบิ่งปลาทู จ้ะ สิมาเอาปลาทูน้ำส่วนนี้ก็เลยว่างไว้สักก่อน
มาเบิ่งกบร้อนใหญ่
ปลาทู แถวนี้25 บาทเหรอแถวนี้25ใช่ไหม
อันนี้50 บาท
อ๋อแถวนี้50 บาท
จ้ะ50 บาทตัวใหญ่
เออแต่แถวนี้25
จ้า
เอา25กับพ่อละ
สองตัวจ้ะ
จ้ะ กับหอมน้ำเด้อกับหอมน้ำค่ะ
เอามาหอม
มาทางของหวานกัน ของหวาน มะข้อมีถุงหนึ่ง เออ มะเคราะห์ รุ่นสิเบิด10 บาท อ๋อ เอาไม่ใส่ตื่นมันใกล้สิเบิดเลยเด้เนาะ
ใกล้สิเบิดแล้ว
บาอันนี้พ่อกิน
มัน มะข้อเขาต้องการเปรี้ยวแต่จ้ะ มันต้องเปรี้ยวๆนะ
แล้วบ่ฮู้ว่าอ้อมไหวแล้วบ่อยากมานั่งอยู่ อยากกินอ้อมไหว
เป้าเมียจากกันเป้าเมียเฮ็ด
ย่านบ่ทันสิ
ค่ะ
บักหวานเจ้าบ่
ค่ะ 10 บาท 10 บาทเอามาถุงนึงเอามาค่ะ
มะข้อใกล้สิยุคสุดท้ายแล้วใกล้สิเบิดแล้ว มาทางอันหมากอันนี้กัน เออ
อันนั้นลูกมัน
มันคือจัง เอาทั่วเจ้าของบ่
แม่น ตัวมันเสียนั่นแล้วแม่ตัวมันสิใกล้สิเบิดแล้ว
อืม
ตัวมันสิไหวแล้ว
อืม
นี่ซุ่มนี่ซุ่มมันงาม
เอาสิลบได้เต็มกระตาแล้วพี่น้องได้หมูได้ไก่ ได้ผัก ผักกระเฉดผักกระเฉดน้ำ ไปสิเมื่อแล้วบัดพี่น้อง เต็มกระตาแล้ว ตลาดน้อยมื้อนี่ก็ของก็หลายอยู่ขายหลายอยู่พี่น้อง ของจาก แม่ค้าบ้านเฮานี่แหละ ไปพี่น้องเมื่อ กลับแล้วค่ะ